คือการบ้านเหมือนกันเจอกัน
บ้าน
โอ้ยมานอนด้วยเลยเหรอ
เอ้า
อะไร
เน็ตวาร์ป เฮ้ยเน็ตวาร์ป ซักอบแห้ง
ขนร่วงหมดกลายเป็นแมวไม่มีขน
อะไรเอ่ยอุ้ยแม็กทองซาวด์ละเกมต้องเล่น แต่เอา แม่เบอร์สี่ชื่ออะไรนะลืมแล้ว
พี่พล ใช่ไหมน่าจะเป็นพี่มาร์กแหละ
ใช่ใช่ จำได้อยู่เคยพูดเคยถามอยู่
อืม
แต่เขาไปเล่นครั้งแรกเลย นึกว่าสอบประวัติอะ
<laughs>
เล่นตีนี่นึกว่าสอบประวัติอาชญากรรมก่อน อืม เจอกันนะพี่นะลูกพี่ผมไปก่อน
Chip terminal is almost
ไปก่อนเด้อ
เซิร์นเลย
Let's go let's go let's go
โอ้เหมือนจะไม่เหลือรถให้เดี๋ยวผมไปรับ
The safe zone is collapsing.
หรือเปล่า มาท่านพี่ผมฟาร์มแล้วตรงนี้
โอเค เอาเสาเสาเสา
<laughs> เมานิดหน่อย
ตั้งบักใหญ่
เมานิดหน่อย ปัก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  นี่ไงลูกพี่ผมมองหาบอทก่อนนะตอนแรก
ได้บ้องมา
ปุกปักปุกปัก
Revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Skill chip ready.
ฮัลโหล come on
เอาต้มอึ่งคือว่าอัพ skill ต้มอึ่ง
เอาเหรอ
ผ่านไปได้ยังไงต้มอึ่ง
ขับตัวปิวเลย ขับตัวปิวเลยยกล้อด้วย
โอ้รอยเท้าครับรอยเท้า
เอาเลยครับเอาเลย
Let's go.
สวัสดีครับมอมัดจะถามอะไรครับผม
จะเอกแล้ว เดี๋ยวว่าทาตี้หนึ่ง
โอเค
สองตี้
รู้เรื่อง อย่าเพิ่งหลับนะอย่าเพิ่งหลับนะ
ค่ะ
มีคนมาถาม YouTube เขาบอกว่าอะไรเขาถามว่า Sync ADS FOV เพื่อ scope ซูมช่วยอะไรครับ
อ่ามันจะทำ ให้ปืนนิ่งขึ้นครับ
อืม
ก็แต่ว่ามันจะแลกมากับการที่มองเห็นศัตรูไกลขึ้นอ่ะ
อืม
แต่ว่าปืนมันจะนิ่งขึ้นเยอะเลยแต่ว่ามันจะมองเห็นศัตรูยากขึ้นผมก็เปิดเหมือนกันนะ มันทำให้ปืนไม่ค่อยดีดอ่ะ
ได้คำตอบแล้วเนาะเพื่อนในทีมตอบแล้ว
แต่มัน แลกมากับการที่มองเห็นศัตรูไกลขึ้นแค่นั้นเอง มาแล้วจ้า
ผู้ให้ข้อมูล
Airdrop has been delivered.
<laughs>
อ๋อเขาขอบคุณมานะครับ
มันอยู่ทางนู้นนะ
โอเค
เอ้าอยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันนี่
The revived flight will arrive in 1.
อยู่ว่าทาวติ
สวย อุ้ยโอ้โหอีกตัวนึง
Get the dog
อยู่ข้างในครับอยู่ข้างในเลย
ไม่ใช่สองตัว ผมไม่มีระเบิดเลยอะ
ใช่เต็มเลย เลยเต็มเลย อยู่ข้างๆอีกสองสามตัว อยู่ข้างในเต็มเลยนะ อุ้ยสวย เฮ้ย
อยู่ไหนกันแวะ
โหมดไปดิ
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยต้มอึ่งมันเอาเรื่องว่ะลูกพี่
เออ
Your teammate will return to the
หมดยัง
ต้มอึ่งมันเก็บหมดตี้อ่ะ
battle when the next revived flight arrives.
หมดยังหมดยังหมดแล้ว
Incoming.
หมดแล้วหมดแล้วของจริง
โบ๊ะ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 ไปเลยน้อง
เฮ้ย
นี่ครับ
ฉัน
นี่ถ้าเป็นตัวเองนี่คือไม่ไปนะช็อตตะเกีย
ลาบี้
เออ
เฮ้ยของจริงของจริง นี่ถ้าเป็นผมผมไม่ไปนะตะเกีย เย
เปลี่ยนปืนก่อนได้ล็อกฮอมา
้หงอคงแล้วหน่อยขิงซะหน่อย ทนายเข้าหัวตาย
Your teammates on the revived flight.
The airdrop is coming.
สวยเลยตะกี้สวยเลย จริงสวยจริง
ศพเยอะเว้ยกองกันอยู่นี่
เอาเลยพี่ผมไม่เอานะผมเอา airdrop อยู่ airdrop เก็บได้เลยตามสบายศพฟรี20 บาท
Airdrop has been delivered.
ไหนละ airdrop อ่ะเอาเบอร์สี่อยู่นู่น
ใช่ผมอยู่นี่จ้า มาอยู่นี่จ้า
ระวังตัวด้วย เฮ้ย
คนหิว airdrop
Friendly canine
เฮ้ยทำไมสองทางเลยวะ
Engaging the enemy. Enemy down.
Hello number one come to me I need helicopter ปับปับ come on
ตัวนึงมันคานอย่างนี้หรอ มันขึ้นมาจากน้ำ มันขึ้นมาจากน้ำเยอะจัง มีอีกไหม
ลูกพี่มีคนตรงผมเต็มเลย
เอ้า
I need help อ่ะ
น้องเขาถามตอบว่า
โอ้ยโอเค
อืม
แล้วที่เล็งแล้วเป้าดูดอะครับปรับตรงไหนครับ
เออก็มันเป็นไอ้นี่ฮะ
รถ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 
ช่วยเล็ง
Enemy vehicle is
เป้ามันเลยจะดูดต้องเล่นใน BR นะส่วนมากจะเห็นใน BR มากกว่าไอ้ที่ดูดดูดอ่ะ
ย้าย ย้ายย้ายไปเร็วไปไปไปไว ไวไวว่องเลยว่องเลยว่องว่อง
Help me
Ready.
ไม่เห็นมีใครนะตายแล้วมั้ง โอ้
เออมึงโดนลูกพี่เด่น
โอ้ยมันลอยมันลอย <laughs> มันลอยไปกับฮอ
ฟันท่วมแล้วฟันท่วมแล้วฟันท่วมแล้วน้องฟันท่วมแล้ว
Safe zone is collapsing.
อืม เห็นแล้ว
เราก็ดันเอาไอ้ ทิ้งด้วยอะไรนะล็อกฮอน่ะอู้
โอ้โหท่วมแล้วท่วมอีกอ่ะ
มันโดดลงละ
โดด
อืมเห็น
โดดลงละ
โดดโดด
แล้วเห็นแล้ว
โดดลงละ
เขาโดดโดดแล้ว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  อยู่บนเขาอยู่ตรงนี้ตรง mark อยู่ตรง mark เลย
เอารถสามไปนะเดี๋ยวนี้รถไป
ออกขวาไปนั่นน่ะ ซ้ายออกซ้าย หลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังมันโดดลงข้างหลัง
ใช่ไหม ตายแล้วใช่ป่ะ มันยังยิง
ยังยังยัง
Airdrop is coming.
นี่มันเข้าไปในเมืองนี้แน่เลยเนี่ยเมืองข้างหลังเนี่ย
ป่ะ
จำได้ว่ามันโดดลงตรงนี้เลยน่าอยู่ในเมืองแหละ มันต้องเดินอ่ะมันคงไม่ออกไกลๆหรอกในเมืองในเมือง
ในเมืองนี้เห รอ
The revived flight will arrive in 1.
ในเมืองใช่ครับพี่
Friendly canine unit incoming.
มัน มันให้โจม
เคไนหายแล้วเคไน
ใช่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 
เออ มันวิ่งแล้ว
ใช่ใช่อยู่ในเมืองหมาไปแล้ว
หมาวิ่งแล้ว
Airdrop has been
ตาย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 
สวย
ไม่มีเอมิเวตด้วยว่ะ
หมายังวิ่งอยู่
ควันคว้างควัน
มีอีกตัวนะหมายังวิ่งอยู่
ไปคว้างควัน
หมายังวิ่งอยู่
โอ้
โอ้โห
Let's go คนหนึ่งครับ
ไปครับ
ช่วยครับช่วยครับ ครับ
ชนไปเลยฮะ
ช่วยดันตูดโอ้ย ชนให้ขึ้นต้นไม้หน่อยสิ
โอ้ airdrop
ตัวเดียวทั้งเกมเลยในตอนนี้คนอื่นเขาสนุกกันอยู่ ผมได้ตัวเดียว
Half of the teams are eliminated.
โอเค let's go
พี่ฝากขับหน่อยนะ
มาเลย
ผมไปไปก่อน มีใครจะได้ไม่เอาด้วยทิ้งไปด้วย ไหน
Airdrop is coming.
นี่ขวามือ
รถรถรถ
อ่ารู้เรื่อง
ATV
Airdrop has been delivered.
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน สวย ผลักไปแล้วอยู่ข้างในห้องในห้องในอยู่ข้างใน
หมด
อื้อหือไม่ทัน
ข้ามฝั่งแล้วนะข้ามฝั่งแล้วเอ้า มีคนอยู่ฝั่งนี้
โอเคครับข้ามก่อนเลย
มีคนอยู่ฝั่งนี้ด้วยมันยิงใครวะสไน
ยิงลูกพี่แหละ
โอ้ยไม่ใช่
นั่นไงเพื่อนเพื่อ
เฮ้ย
นได้
Friendly canine unit incoming. The revived flight will arrive in 1 minute. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ยิงเพื่อนฝั่งนี้ว่ะ
เก็บไงอะ
ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยดีกว่าฮะ อย่าเสี่ยงลงไปตุย แต่ถ้าได้ก็เอาช่วยเขา <coughs> ด้วยกันเล่นด้วยกัน
กระโดดไปก่อน
ฉันจะไปยิงทางไหนแน่วะเนี่ย สองตัว
Chip terminal is almost ready.
สอง ทาง
Friendly canine unit incoming.
โอเคลูกพี่ <coughs> ผมกำลังไป
ได้ ได้
Engaging the enemy.
สิมีเพื่อน
สวยสวยเฮ้ยข้างบนข้างบนหัว
เกิดทันอยู่
ข้างบน
ล็อกแล้ว ต้มมึงอยู่บนหัวบนหัว
ได้ได้ครับได้ครับ
Dog tag
บนหัวต้มมึงอ่ะเต็มเลย เจ็บเจ็บ โดนเจ็บ
Airdrop is coming.
ใช้
10กว่า
มันใช้ป้อม
จะตายจะตายตัวหนึ่ง
Airdrop incoming. Good
ใช่พี่ โอ้ผมก็จะตายว่ะ
โอ๊ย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 
เฮ้ยลูกพี่สวยครับสวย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 
Airdrop has been
ฉันหลบไม่ทัน
สวยแล้วลูกพี่สวยแล้วสวยแล้วพี่หมามา
Friendly canine.
โอเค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 
หมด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 สวย
Five.
โอ้ยเกือบเหมือนกันเมื่อกี้นี่
สวยพี่สวยสวยสวย117มันดีเนี่ยพี่ดูดิมันลูดตายหมดเลยนะ
มีปืนที่
เจยังไม่ได้เก็บ117เลย เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใช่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 ตรงนั้นละพี่
มันยิงกัน
ถ้าบอทพี่ถ้ายิงกันเสียงปืนปอ แป๊ะ แบบเนี้ย
Down to the last 5 teams.
มันยืนยิงปอแป๊ะน่าจะบอท
ใช่เหรอ
ใช่พี่ถ้าเสียงยืนแบบปอแป๊ะปอแป๊ะแบบเนี้ย
Changing mag.
เป็นเสียงแบบยืนยืนอยู่ใกล้ๆกันสองตัวแล้วก็ยืนยิงกันไปกันมานะ
มันยิงกันเอง
เหลือสามตัวพี่สามตัวสุดท้าย
อ่ะสามตัวแล้วเหรอโอ้ยเร็วแท
หมดแล้ว
้
ถ้าเรามันโหดไงโทษที
เอาฮาไว้ก่อนโหดมาทีหลัง
ไม่ใช่ขี้คุยไว้ก่อน
<laughs> มันน่าจะขึ้นจากน้ำไหม
ฝั่งนู้นเปล่า
น่าจะฝั่งนู้นแหละเพราะว่าเราอยู่ฝั่งนี้แล้วเราวิ่งมาจากทางนู้นไม่มีสักตัว โอเคนะครับไปก่อน
มันซุ่มอยู่ไหนวะ
Friendly canine unit incoming.
ไม่เห็นเหมือนกันนะ
อืม
อาจจะบอทหรือเปล่า
The airdrop is coming.
เดี๋ยวก็ตายวงแล้วก็เหลือมาให้ยิงตัวหนึ่ง
อืม
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
มันอยู่ไส
ข้างหลังมาหลังมาหลังมาหลังเข้าหลังเข้าหลังเราหลังเราโต๊ะมึงโต๊ะมึงหลัง
คนละพอร์ตเหรอ
ฝั่งนู้นเหรอ
เข้ามาแล้ว ตรงนี้ไอ้ฝั่งนี้ฮะ โอเคมาละมาละเดินมาละน่าจะบอทแล้วมั้ง
เหลือสอง
Only two teams left.
ด้วย นะคำของ
Getting close to victory.
ตัวเดียวแล้วพี่
อ่ะตัวเดียวแล้ว
ตัวสุดท้าย
บอทมั้งนี่
ใช่
เจ้าอยู่ไส
มันมีสองอย่างอะไม่บอทก็คนที่มันแอบอย่างเดียวอะ
อยู่ไหนอ่ะ เราล้อมบอทนะเดี๋ยวเพิ่งยิงมันจะทำยังไง <laughs> ถ้าเป็นบอทนะ
พี่บอกเบอร์หนึ่งก่อนดีกว่าพี่
นี่ไงข้างหลังอะ
ไหน
บอกเบอร์หนึ่งให้ได้ก่อน
เบอร์หนึ่งไหน อ๋อนี่ไงนี่ไงมานี่ไปหาบอทกัน
ใส่หัวมันมันกำลังมึนหัวมันกำลังมึนหัวมันกำลังมึนหัว
มันยิงใครไม่ถูก <laughs> เอาหมัด
มันกำลังมึนหัวมันกำลังมึนหัว
เดี๋ยวเอาหมาไล่ แทน
Friendly canine
ผักไหม
incoming.
จ๊ะเอ๋ <laughs> มันก็ยิงไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะยิงใคร
ทรมานบอทจัดเลย